รองผู้ว่าการจังหวัดบุรีรัมย์ท่าน วิทยา จันทร์ฉลองที่เคารพอย่างสูง ผมในนามของ หัวหน้าคณะ หน่วยแพทย์พอสวและคณะทำงาน โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชน ประจำปี 2557 ใคร่ขอกราบขอบคุณท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาเสียสละเวลาและให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการเปิดหน่วยบริการแพทย์พอสวและโครงการ จังหวัดเคลื่อนที่ประจำปี 2557 ในวันนี้ ผมขออนุญาตกราบเรียน เพื่อทราบดังนี้นะครับ หน่วยแพทย์พอสวและโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่พี่น้องประชาชนหรือที่เรียกว่าจังหวัดเคลื่อนที่นั้นก็สืบเนื่องมาจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้ทรง ตระหนักถึงปัญหาความขาดแคลน ทางการแพทย์ แผนปัจจุบันในการที่จะบริการประชาชนที่อยู่ในท้องที่ทุรกันดารห่างไกลกว่าการคมนาคมเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยจึงได้ทรงจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสาของพระองค์ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2512 ต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานทุนเริ่มต้นก่อตั้งมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือเรียกว่ามูลนิธิพอสว และจัดหาทุนหมุนเวียนเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์พอสวหน่วยแพทย์วิทยุพอสวงานรักษาโรคเฉพาะทาง และงานทันตสาธารณสุข และจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ดำเนินการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่พี่น้องประชาชนประจำปี 2557 หรือที่เรียกว่าจังหวัดเคลื่อนที่นะเพื่อที่จะให้ ส่วนราชการต่างๆได้มาให้บริการร่วมกันในคราวเดียวกันด้วย โดยมุ่งเน้นที่จะนำบริการเคลื่อนที่ของภาครัฐภาคเอกชนออกให้บริการให้แก่พี่น้องประชาชน ในท้องถิ่นทุรกันดารหรือห่างไกลเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายแก่พี่น้องประชาชนอีกด้านหนึ่งเป็นการกระตุ้นให้ส่วนราชการต่างๆได้เข้าศึกษา สภาพปัญหารับรู้ความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพื่อประมวล เป็นวิธีการแก้ไขปัญหานอกจากนั้นยังเป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารชี้แจงภารกิจหน้าที่ของแต่ละส่วนราชการอันเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐและประชาชนเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ระหว่างส่วนราชการพี่น้องประชาชนและหน่วยงานของรัฐนะฮะซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้เรามีกิจกรรมในหลายส่วนได้แก่การบริการด้านเกษตรกรรมนะ ด้านปศุสัตว์ผลิตภัณฑ์ชุมชนการให้บริการด้านแรงงานแล้วก็การให้บริการด้านอื่นๆนะฮะในการนี้ได้รับความร่วมไม้อย่างดีร่วมไม้ ร่วมมืออย่างดีจากส่วนราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานของอำเภอเมืองนะฮะทุกภาคส่วน โรงเรียนบ้านหลักเขตนำโดยท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนและคณะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะ ท่านนายกเทศมนตรีนะตำบลหลักเขตนะที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่มากันอย่างคับคั่งนะฮะวันนี้จนทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะฮะบัดนี้ได้เวลาอันเป็นแล้วนะครับผมเองคงจะ ใคร่ขอถือโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวเปิด การให้บริการ และ หน่วยแพทย์ พอ.สว.และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่พี่น้องประชาชนพร้อมทั้งมอบ สิ่งของให้แก่พี่น้องผู้ด้อยโอกาสลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ